โอ้ ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับเออสีแดง ว้าวปลาเนี่ยพี่น้อง โอ้ โอ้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  ปลายังไงนี่ มันกันนะพี่น้องมันกันนะ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุก โอ้ ของงาของงา พี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุกอู้ ใส่งามๆพี่น้องใส่งามๆนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับพี่น้อง พบพ้อกันครับตอนค่ำๆมืดๆนะครับพี่น้องครับ ตอนแลงๆครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องผมพาพี่น้องมาใส่เบ็ด เหยื่อลูกฮวกนะครับพี่น้องครับ พิกัดของเฮามื้อนี้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง มื้อนี้นำเบ็ดมาทั้งเบ็ดสี่สิบคันนะครับพี่น้อง ส่วนเหยื่อที่ใส่นะครับพี่น้อง ก็เป็นเหยื่อ ลูกอ๊อดนะครับหรือว่าลูกกบนะครับพี่น้องลูกฮวกนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมนำมาสามขีดนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มานะครับพี่น้องครับสำหรับ การหาอยู่หากินของเฮามื้อนี้นะครับพี่น้องครับบ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องพาพี่น้องมาลุ้นมายามน้ำกันเลยครับ ตอนกลางคืนเลยพี่น้อง ลุ้นกันจะๆครับ เป็นยังไงล่ะ โอ้ หนีมซิ่งหรือเปล่าโอ้ เอา เอามีตัวครับมีตัวโอ้ มีตัวครับมีตัว นี่ครับ โอ้พี่น้อง ปลาช่อนครับปลาช่อน เนี่ย ตัวน้อยๆพี่น้อง โอ้ หลุดลงกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมัน ขออย่าได้พี่น้องเด้อตั้งกล้องไม้ก่อนครับพี่น้อง ลงไปในคู ลูกกบ <laughs> พี่น้อง <laughs> โอ้หน่อยทักหน่อยเนี่ย พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องครับรุ่นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง หลังแรกก็เป็นปลาคอหน่อยนะครับ หลังนี้เป็นยังไง โอ้โอ้ โอ้ สองหลังแรกก็โดนเลยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ว่าเป็นป่ายังพี่น้อง โอ้เหมือนบ่พี่น้อง โอ้ ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง นี่ครับพี่น้อง อาจจะมืดจักหน่อยได้พี่น้องเอ้ย กล่องที่เราใส่ก็เป็นกล่องมือถือเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมืดจักหน่อยครับ ปลาหมอครับพี่น้อง อ่า นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่ใบหมองเก่านี่เหรอพี่น้องเนาะ มาพี่น้องรุ่นหลังต่อไปกันครับ หลังโอ้ โอ้โอ้โอ้ น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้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  โอ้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  ปลาอะไรนี่ครับปลาอะไรครับ เอาขึ้นมาเลยพี่น้อง เป็นปลาคอครับพี่น้องครับ ปลาช่อนครับพี่น้อง ใส่งามๆครับ นี่ โอ้ อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับพี่น้องครับ โอ้ นึกว่าสิบ่มีป่าครับเป็นน้ำใหม่ๆพี่น้อง นี่ ตามพี่น้องครับ รุ่นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง ว่าแม่นสิบ่มีปลาพี่น้องเอ้ย ให้ เขา บางๆพี่น้อง ว่าแม่นสิบ่มีปลาพี่น้อง ผัดถือปลาพี่น้อง ง่ายไหมนะพี่น้องง่ายครับ ง่ายง่ายง่ายค้างง่ายค้างพี่น้อง ง่ายค้างครับพี่น้อง นี่ ไปครับพี่น้องครับ รุ่นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง เป็นสภาพครับพี่น้อง กล่องก็เป็นสีม่วงๆเนาะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้องครับ รุ่นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง เบิ่งสภาพน้ำห้องเฮาพี่น้องพุ่นนะ น้ำก็หลายบิดตะถือป่าได้พี่น้องเอ้ย ว่าแม่นใส่ไว้แถวนี้เด้คือจังบ่มีคันเบ็ด ทางนี้เป็นยังไง หนีมซิงครับทางนี้ ทางนี้ดิ โอ้หลังนี้ยังบ่ร้อนครับ ยัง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 ครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง ไม่หยังก็เป็นจังซี่บ่ะ อิหยังนี่ อิหยังนี่ อู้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  โอ้ยบ่แม่นปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาคอน้อยพี่น้อง <laughs> อ่ะเก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้อง ฮะฮะ ฮะ ทางคนก็เอาเลยพี่น้องกู ถึงเบ็ดป่ะนี่ โอ้ มาครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ดินโอ้ ปลายังนี่ นี่พี่น้องโอ้โอ้โอ้ ปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย อึ๊บ โอ้ปลาหมอครับปลาหมอ ปลาเข็งครับพี่น้องหลังไกลๆกันครับ นี่ โอ้มืดจังหน่อยพี่น้อง โอ้ ปลาเข็งว่าแม่นปลา นิ่มใหญ่พี่น้องโอ้ปลาเข็งใหญ่เป็นตะปิ่งแสบขนาดนะพี่น้อง อ่ะขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับเนาะ พี่น้องครับรุ่นหลังต่อไปกันครับพี่น้องครับ นี่อย่ามาได้เครื่องทางครับพี่น้องเนี่ย เครื่องทางครับพี่น้องปลา ทั้งปลาไหล ปลาคอครับไทยได้แน่บ่ได้แน่พี่น้อง นี่เครื่องทางครับ ไปพี่น้อง รุ่นน้ำกันต่ออีกเงาๆครับ เป็นยังไง ปลาเฮ้ามานี่ หลังนี่บ่หลอนครับ นี่ครับติดสติกเกอร์สีแดง หลังนี่ปลาเนี่ยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ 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 ปลายังไงนี่ มึงกันนะพี่น้องมึงกันนะ ปลาอะไรเนี่ย อู้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก อู้ ของงาของงา พี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุกอู้ ใส่งามๆพี่น้องใส่งามๆนี่ อุ้ยปลาดุกใส่สวยๆครับ นี่ อีกหนึ่งแต้มของเฮาพี่น้อง นี่พี่น้อง ปนพี่น้องปน โอ้พี่น้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงสวบอยู่ทางหลังครับพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งจะเข้าพี่น้องขึ้นไปเบิ่งจะเข้า เป็นยังไง โอ้ ขึ้นไปเบิ่งจะเข้า นี่ก็ตัวตัวตัวแถวนี้พี่น้องกันนะ ยามไกลมากของยานี้พี่น้อง เป็นยังไงรุดไปแล้วบ่ อ้าวมีแต้มครับมีแต้ม มีแต้มครับ ปลาคอพี่น้องปลาคอ ปลาช่อนครับปลาช่อน ช่อนอีกหนึ่งแต้มครับงามๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับรุ่นหลังต่อไปกันครับ หลังจากที่เฮาขึ้นไปยามเมื่อกี้ครับ ลุ้นกันต่อครับ เอายำ เอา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  เอาพี่น้องเอานี่พี่น้อง ปลายังไงพี่น้องโอ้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  ปลายังนี่ โอ้ ปลาขิงพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นปลาคอใหญ่ อีกหนึ่งแต้มครับ ลุ้นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง ถือบน เอา โอ้ยว่าแม่นบ่ถือครับเป็นนิ่งๆ ว่าแม่นบ่ถือพี่น้องว่าแม่นบ่ถือ เป็นนิ่งๆพี่น้องเป็นนิ่งๆปลายังนี่ครับปลายังนี่ อุ้ย ปลาช่อนครับพี่น้องโอ้เสียบแน่นครับ นี่ โอ้ อีกหนึ่งแต้มครับ ปลาช่อน สวยงามๆครับผม ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับมัน ลุ้นกันยาวๆครับ หลังนี้เป็นยังไง มิดจีรีพี่น้อง บ่ถือครับ ครับพี่น้องครับส่งผลงานครับพี่น้อง ยามเบ็ดสองรอบครับพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ปลาเฮา นี่ครับ คุณนะพี่น้อง โอ้ ยพี่น้องเอ้ย ประมาณ สองโลได้ครับพี่น้องโอ้ นี่ครับ โอ้โหมีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้ออื่นเช้าเฮามาลุ้น มายามน้องกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขณะนี้ก็ หาทุ่มกลัวแล้วครับพี่น้องหิวนอนแล้วจากนอนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามเบ็ดน้ำกันอีกครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆนะครับ พี่น้องครับ สำหรับเช้านี้เฮาก็พากันมากู้เบ็ดนะครับ หลังจากที่เฮา ใส่แล้วก็ยามไปแล้วครับ ในเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่ามานพอสมควรนะครับ พี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมากู้เบ็ดยามเช้าครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปลุ้นไปโชว์น้ำกันครับสิมาหรือบ่มานะครับ พี่น้อง โอ้หลังนี้บ่ถือนะครับเนาะ โอ้ยังคือเก่าครับ ไปครับพี่น้องลุ้นหลังต่อไปกันครับ เบิ่งให้หน้าที่เฮาใส่เมื่อคืนนี่ครับ กับฝั่งนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ เขาเขียวครับ กับฝั่งนี้ เพิ่นพึ่ง หว่านใหม่ๆครับพี่น้อง โอ้หลังนี้เป็นยังไงครับหลังนี้ โอ้บ่ถือครับ เอาเบิดแต่เมื่อคืนนี่บ่ละบ่ครับปลาเบิดบ่ครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องหลังนี่ ปลายังนี่ โอ้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งพี่น้อง ครับ ไปพี่น้องลุ้นหลังต่อไปกันครับ นี่หันแล้วก็ยับมานี่ โอ้ เป็นจังไดหลังนี่ ปลายขั้นเปียกแอแลดครับโอ้มีหนึ่งแต้มครับมีหนึ่งแต้มโอ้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  นี่นี่นี่ครับมีหนึ่งแต้มครับ ปลาเข็งคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็งครับใส่งามๆครับ เมืองหลังนี้ครับพี่น้อง ปลาเขาแตก แต่ว่าบ่มีปลาครับ เบ็ดล่าไปเลยพี่น้อง โอ้โห ฉลามดำ ล่าครับ เมืองหลังนี้ครับ โอ้ลูกนี้ลูกนี้ยังลูกกบยังอยู่ครับ เมืองหลังนี้ครับพี่น้อง อยู่บ่ โอ้พี่น้องอยู่อยู่อยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ นี่นี่ครับพี่น้อง ยังอยู่ครับ โอ้ โห โอ้ โห ครับปลาช่อน ปลาช่อนครับ โอ้โหมาครับ อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้หางขาดเลยพี่น้อง นั่นมายามไรกระปูเหียบครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ขออนุญาตเอาปลาก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ เบื้องหลังนี่พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับมัน ปลายังนี่ โอ้โห โอ้ปลาช่อนครับ คุณครับเห็นไหมพี่น้อง ปลาช่อนครับปลาช่อนโอ้สิบรุดสิบเนาะ มาอีกหนึ่งแต้มครับนี่ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอนี่ ใส่งามๆครับพี่น้อง พอดีปนครับพี่น้อง ขออนุญาตปนปลากันนะครับเนาะ นั่งนี่ว่าจังไดครับ โอ้บ่ถือพี่น้อง บ่ถือบ่ถือ มาพี่น้องลุ้นน้ำกันต่อไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อกันยาวๆครับ โอ้มีเบ็ดครับพี่น้องตอน โอ้พี่น้องลังนี่ นี่พี่น้องเบิ้งสภาพไม้ครับเข่าน้อยๆ เบิ้งครับพี่น้อง นี่ อีกหนึ่งแต้มครับ ปลาคอเด้อพี่น้องนี่ถือโดนไล่มึงเนี่ยคุณนะ อ่ะขออนุญาตเอาปลากันนะพี่น้องเนาะ ใส่งามๆครับใส่งามๆ มาครับพี่น้อง รุ่นหลังต่อไปกันครับ อีหยังนี่พี่น้อง โอ้ปลาเข่าแตกอีหลี อยู่บ่นี่ มันบ่อยู่มันหลุดไปแล้วบ่นี่ เบิ่งกันเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ย อะไรเนี่ยครับ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งไงครับ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง ตายครับ โอ้ถือโดนครับพี่น้อง พี่น้องรุ่นหลังต่อไปกันครับ เบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้โห โอ้โห น้ำตื้นๆนะพี่น้องนี่ นะ เบิ่งสภาพไม้ครับคน นี่ ปลาช่อนครับ อีกหนึ่งแต้มครับ นี่ บถือครับยิ้มซิ่งครับยิ้มซิ่ง อย่างนี้ก็ ไม่โดนครับ มาครับพี่น้องครับวันนี้มาลุ้นกันอีกสองสามหลังสุดท้ายนะครับ พี่น้องครับ เป็นยังไงครับถือบ่ มีร่องรอยครับมีร่องรอย เป็นจังไดโอ้หลุดเลยพี่น้องน่านมากเลยหลุดแล้วครับ ปลาเขาแตกอีหลี่เลยพี่น้อง หลุดหลุดพี่น้องหลุด มาครับบาน โอ้มีหยังครับบาน มีหยังขึ้นไปจังสี่ละบาน ปลาโถ มีหยังล่ะพี่น้อง มัน เย็นคือป่าหยังครับ โอ้หลุดไปละมั้งครับ พี่น้อง ปลาเขาเตะอีเลี่พี่น้อง โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่เป็นเลือดครับพี่น้อง นี่ ถักคักครับนี่โอ้ หลุดไปเลยพี่น้อง ขาดแล้วครับ ขาดครับขาด <laughs> พอได้ปิ้งอยู่ครับ <laughs> ได้อยู่บ่ครับ เบิ่งพี่น้อง ขาด กอเข่าแตกอีเลียครับสงสัยสิเป็นปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะครับพี่น้องดูหลังต่อไปครับหลังสุดท้ายครับ โอ้บ่แม่นสิมันสุดท้ายบ่แม่น นานมาหลาย อ๋อ อ่ายังไงพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับ อ่าอีกแต้มสุดท้ายครับ ใส่งามๆครับใส่งามๆ มามามาครับนี่ อีกหนึ่งแต้มครับ ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ แต้มสุดท้ายหลังสุดท้ายครับพี่น้องนี่ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้มาสรุปผลงานกันครับ นี่ครับผลงานยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ผลงานตอนเช้าเช้าครับ อืม นี่ครับ ผลงานตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ พอได้ปิ้งครับพอได้ปิ้ง พอได้ต้มครับพอได้ต้ม นี่ครับ ปลาโคเฮา นี่ดีครับพี่น้อง ประมาณจักโลกว่าๆครับกับสองโลอยู่ดอกพี่น้อง นี่ ปลาโคเฮาพี่น้อง ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม ซับสไครบ์นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่จากน้องซ้ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าจังไปหากินกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ